ค่ะคนสวนเจ้าของสวนชื่ออะไรคะ
<chuckles> อ๋อมณีวรรณชำนาญไทยค่ะ
ชื่อเล่นทราย
ทรายค่ะค่ะ
อ๋อ ใช้เรือใบแดงทางดินใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่มาตลอด
อ๋อแล้วก็พ่นพาวกินทางใบ
ใช่ค่ะ
ใช้ไปกี่รอบแล้วคะปุ๋ยเนี่ย
อันนี้ใช้ตั้งแต่
นี่นะครับ ใช้คู่กับปุ๋ยเรือใบแดงของเรานะ
ลูกยังเล็กๆอ่ะ
ตัวนี้จะมี
อ๋อแต่ก็ประทับใจใช่ไหม
เออลูกยังเล็กๆใช่ค่ะเพราะว่าลดต้นทุนได้เนาะ
อืมเพิ่มผลผลิต ใช้แล้วน้ำหนักดีลูกสวยนะอืม
ค่ะคิดว่าน่าจะเพิ่มค่ะค่ะ อ่ะ
ก็นี่นะขวดเดียวนี่นะ
คุณ
ขวดเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
ประทับใจไม่ต้องบวกอะไรเลย
ใช่ไม่ต้องบวก
ประหยัดไปเยอะใช่ไหม
ประหยัดไปเยอะ
ผลผลิตเพิ่ม
ก็ เดี๋ยวรอน้ำหนักอีกหน่อยหนึ่งจะเพิ่ม
อืมอืม
เนี่ยน้ำหนั
แล้วก็ลูกใหญ่
<laughs>
กดีน้ำหนักดี
เกินคาดนะอันนี้ลำไยแค่กี่เดือนเนี่ย
หวาน มันนี่6 เดือน 5 วัน
หก ลำไย6 เดือนเท่ากับลำไยจะเก็บได้แล้วดูสินะดูลูกมันดิ
น้ำหนักดีด้วยนะ
ค่ะเดี๋ยวรอแต่งตัวให้หน่อยแล้วจะได้ไปจีนกัน
โอ้โหสีสวย สีสวยน้ำหนักดี
อืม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 
<chuckles>
สวยมากเลย
รอมันเบ่งอีก
ค่ะ
ลูกใหญ่
หน่อยนึง
จ้ะ
ที่เปลือกยังนั่นอยู่
หวานด้วย
อ๋อเปลือกยังหนาอยู่นะ
ต้อง
ใช่
เป็นเพราะ
ขยายอีกหน่อย
ค่ะยังไปได้อีก
ว่ากินตัวนี้ช่วยได้เยอะนะ
ยังได้ขยายได้อีกใช่ไหม
ใช่ ช่วยได้เยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขยาย
ใช่
อืมอืมอืม
ได้อีก
ยังไปได้อีก
อืม
แล้วแปลงนู้นก็ยังใช้เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันฮะ
ทั้งหมด3แปลงเลย
ตามแปลง
โอ้สุดยอด เพราะว่ากินก็เรือใบแดงสุดยอด
ใช่ค่ะ
แต่เรือใบแดงเนี่ยยอมรับเขา
แต่ไอ
สารเพิ่มประสิทธิภาพเรือ
ดี
ใช่ค่ะ
ใบแดงนะ ตัวนี้ใช้คู่กับลำไย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยจะต้องไปสวนเงาะอีก
อืม
ทุเรียน
นะเนี่ย
ใช่ใช่
ทุกชนิดนะครับพืช
ตัวเนี้ยจะต้องไป
ผัก
ใช่เอาลง
สวนเงาะ
ผลไม้ได้ทุกชนิดเลยนะครับ
เงาะอีกสวนเงาะเขาก็มีอยู่ที่บ้านไงอืม
เพราะว่าเป็นปุ๋ยที่
แล้วเดี๋ยวแปลงนู้นก็ต้องถ้ายังเล็กอยู่ก็ต้องใส่ทางดินอีก
เป็นสาร เพิ่มประสิทธิภาพที่มี
ใช่ค่ะ
อืม
คุณภาพสูง เมื่อเกษตรกรได้ใช้แล้วนะครับก็
ฝากล องฝากว่าคนรับฟังรับชมเนี่ย
จะเป็นการประหยัดลดต้นทุน
เออ
แนะนำสินค้า
บอกคนที่ยังไม่ได้ใช้หน่อย
แล้วก็จะเพิ่มผลผลิตนะครับ
ให้เชื่อใจให้มั่นใจบอกหน่อย
นะฮะ
ปุ๋ยทองนะตอนนี้กำลังจะออกท้องตลาด
ลองเปิดใจนะคะ
นะ
ลองเปิดใจ
แล้วจะประทับใจเหมือนอย่างที่ฉันก็ตาเนี่ย ชอบเหมือนกัน
ใช้อยู่
อืม
เออ
ใช่อยู่
ใช่ เพราะทุกคนสัมผัส
ลองเปิดใจดูค่ะมันเป็นของใหม่มา
ลองมากิน แต่ผมทดลองใช้เนี่ยคือแน่นอน
ใช่ครับ
ประหยัด
นี่ก็
ใช่
ต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ลองเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันประหยัดต้นทุนได้เหมือนกัน
ใช่
อืม
อืม
ใช่ต้อง
ค่
อืม
ขอบคุณ
ะ
ต้องขอบคุณทีมงาน
ค่ะค่ะ
ที่ไร
ค่ะ
ผู้ใหญ่ด้วยที่แนะนำให้
เออจ้า
ขอบคุณที่
รู้จัก
ค่ะ
แนะนำเนาะ
อืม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 
ค่ะ แนะนำให้ใช้ของประหยัดแล้วก็เพิ่มผลผลิต
ใช่
เงินเหลือในกระเป๋าเยอะแยะเลยปีนี้ใช้ไม่หมดอย่าลืมเฟี้ยงไปที่บ้านน้องนะ
ใช้ดีจึงบอกต่อเนี่ย
เออใช่ค่ะ
อืม
ใช้ดีจึงบอกต่อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่าไปอุบเงียบไว้คนเดียวไม่ได้นะ
ใช่
จะได้
แล้วก็ฝากบอกคนที่ยังไม่ได้ใช้อย่าเสียโอกาสให้รีบใช้ซะ
และได้เงินคืนนะ
ใช่ใช่
ใช่
และอย่าไปใช้ของแพง
ผมขอจบไปนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเหลือกล้องเดียวของคุณพัฒน์แล้วกันนะครับ
ไม่ใช่เก็บลำไยเสร็จไปจ่ายเขาแสนสองแสน อันนี้แค่หมดแค่แสนกว่าบาทได้3 แปลงอืม
เดี๋ยวผมจบแค่นี้ก่อนนะไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
อืม
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณ
จ้ะ
จ้าสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่
ครับครับ
ค่ะ
ะ